เอ้ยบัดนี้ตกบทจัง ฟังเจตังมาขอเว้าแฟนเก่าเฮาจำได้บ่ เจตังนี่คนผู้ไทยเด้อพ่อขอบอกบุญหนุนพี่น้องทางไกลไกลได้ห่วมกัน และโชคบุญคนว่านั่นมันมักบ่เทียมกันบุญของไผของมันบ่ทอกันดอกเด้อปาม แล้วคือจังเฮาเนาะไปข่าลงสะเพาลอยลองบางคนไปนั่นไปข่าถูกปองมีเงินทองโนมากล้น ผลบุญนั้น บ่ทอกัน เด้อยายเด้อโอ้ยละนอ ละนา
ค่ะท่านผู้ชมนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินเดินทางมาที่วัดบรรพต สันติวันนะคะท่านผู้ชมมาขอตัวเลขโชคลาภกับ ปูนะคะ เจ้าปูเนาะ ขออนุญาตปักธูปนะคะ ลูกหลานมาบ่ได้มาลวงมาเกินเด้อมาขออนุญาต ขอตัวเลขโชคลาภ
บ่เห็นไหนปิดของตัว ฉันไม่ได้เปิดไฟกัน ปิดต้องเอาเทียน
ต้องใช้เทียนบ่คะจังเห็น
อืม น่ะ อืมเดี๋ยว
สาธุเด้อปูนะคะ
สาม
ทางช่อง
ตัวนี้จะเป็นเจ็ด
ของแอดเจ๊ตังขออนุญาต
นี่ดี เก้าหัว สาม
ขอทายขอซองให้แฟนคลับได้เห็น
สามห้าจะมาออกอีกบ่เบิ่ง
ได้เป็น ตัวเลขเด้อปู
เอาโออีกบ่ปะ
กลับไปดู
สามห้าอีกบ่ปะ
ตัวไหน
ตัวเก้าสามบ่
ตัวนี้เป็นเจ็ดเด้
ตัวน้อยนี่หกบ่นี่
อืมหก
เบิ่งดีๆดูนี่แม่นบ่
หก หกปะ
ตัวนี้เก้านี่ตัวใหญ่นี่ตัวนี้สามแม่นบ่ เบิ่งคักๆนั่นนั่นเห็นบ่เบิ่งจังซี่
เจ็ดเจ็ดสาม เจ็ดสามสามสามเจ็ด
อืม เห็นบ่เจ็ดหรือเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวป่า
อันนี้สามนี่น้อยๆนี่น้อยๆนี่นี่ตัวนี้จะจะเก้าได้นี่เนาะ
อืม
นี่เนาะตัวนี้สามชัดๆนี่ นี่ เอ้าล่างนี่คือมีเจ็ดบางอย่างอยู่
เออล่างมันก็มีเจ็ด
น่ะ
เอาอีกเหรอ
เลี้ยวไปอย่าคือเลขเจ็ดเนาะค่ะเนาะ
เจ็ด
อืม
เจ็ดถึง
เลขห้ากับมีบ่ค่ะคือจังไหน
บ่
สามสามเจ็ดเลย
บ่สาม
โอ้เป็นสามบ่
ข้างข้างหน้าเป็นหก
สามสามอะไรนะ อันนี้หกนี่ หกตัวน้อยกันหมู่นี่
โอ้
อ้าวบ่เก้ากับสามเด้อตัวนี้เด้อเนาะ
แม่น
หกสามสามบ่ฮู้เนาะ
อันงวดที่แล้วนี่เห็นเห็นอยู่นี่บ่ค่ะ
อยู่นี่อยู่นี่
กระปูบ่เพิ่นให้โอ้แต่
อยู่นี่
อืม
คนละมองบ่
อืมน้องเดียวนี่แหละน้องนี่แหละ
มองอยู่
โอ้ใกล้ๆกันนี่มันบ่ค่ะ
เห็นศูนย์ห้าสามมัน
เบิ่งดีๆดูหำกบ
งวดที่แล้วเห็นตัวใดคะ
ศูนย์ห้าสามก็เจ็ดหก
ศูนย์ห้าสามกับเจ็ดหกเนาะค่ะ
อืม
มาเมื่อนี้
มันออกซื้อเลขมาเป็น
นี่นะ
มันเลยซื้อแต่ลอตเตอรี่
นี่นะหกนะ
โอ
แม่น้เนาะปะ
นี่นะคันสันกับสามนี่เนาะบ่สามกับเก้านั่นนี่เนาะ
ค่ะ
สามสามอันนี้นะอันตัวล่างนี่ผัดเจ็ด
แต่ผมมองเป็นห้านี่เลย
บ่ ตัวใด
ไม่ไม่ลงมาปิดครับ
โอ้
อย่าอย่ามองไล่ลงมาอย่างสันพี่นี่ตั้งแต่พี่ตั้งแต่เทิงพี่เทิงพี่พี่
เออพี่เบิ่งแต่เทิงพุ่น
โอ
เบิ่งตัวเทิง้พี่หำ
นี่ น่ะ
นี่
โอ
เบิ่งตัวเทิงนั่น
เบิ่งตัวนี้
้คุณป้าสีให้
ตัวเทิง
อืม
เบิ่งแล้วค่ะท่านผู้ชม
มันจะเป็นสามตัวนี้เป็นเก้าเป็นหก
ต้องต้องต้องเว้าตัวเดียวกัน
อืม
เออ
อืมตัวนี้เป็นหกนี่น้อยๆนี่
หกเก้าสาม
โอ้แม่นค่ะคุณ
อืม
อืมนั่น
ป้า
นี่นี่เบิ่งเทิงพี่จะเบิ่งจะเบิ่งตัวต่อกัน
หนูหนูหนูเห็นเลขหกค่ะ
แต่ว่าตัวใต้มันจะเป็นเจ็ดแล้วแต่
นี่นี่ ตัว ตัวใต้นี่เป็นเจ็ด
เจ็ดนี่ชัดชัดเลยคุณป้า
อืม นั่นสามก็ซัดเบิ่งดีๆนี่
อันแอดมินยืนอยู่ไกลๆพี่พี่น้องนะคะแล้วก็เบิ่งกองสิอยู่
อืม
เมื่อที่แล้วก็สามเจ็ด
ทางเทิง
อืม
เดี๋ยวเด้อขยายท่านผู้
ชัดเป็นยังไงเจ็ด
อืมนั่น
ชมเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อค่ะ
บ่
เป็นเท่านั้นนะนะคะ
มองเดียวนี่แหละเลยนะ
สามเก้า
อืม
เก้าสาม
อืม คุณป้าคะเอาเทียนอันขยับนิดนึงซ้ายหรือขวาก็ได้ค่ะโอ้ยนั่นแหละค่ะเห็นชัดบัดนี้
น่ะเห็น
สาม
ป้าแตนเห็นบ่นี่ในกล้องเห็นบ่นี่
บ่น่ะ อืม
เห็น
บ่
เห็นบ่นี่แม่ค่ะ
เห็น
เห็นแต่เจ็ด
เห็นไหมในกล้องนี่
ศูนย์เจ็ดเหรอ
อันนี้เจ็ดชัดๆเนาะนี่เนาะ
อืม
แต่ว่าเลขสามคือคุณป้าเว้าอยู่ได
น่ะเลขสามยังว่าสามภาคแถวนั้น
เลขหกก็เห็นชัดคือคุณป้าว่านะ
อืม นั่นแหละ
เมืองเทิง
เห็นบ่
อืม ตัวเจ็ดนี่มาขึ้นทีหลังดอกตะกี้สามโตเลยนะ
อันนี้อันนี้เลขหยังนี่
เนี่ยนะ
ว่าไม่เลขเจ็ดก็ว่า
โอ้
แต่ว่าขึ้นทีหลังขึ้นมงกงมาเลย
เลขเจ็ดนี่ชัดกว่าหมู่เนาะค่ะเนาะ
อืม อืม ก็แบบว่าอยากสามสามนำไปแล้วนี่หกสามสามแล้วว่าสามเก้าก็ได้เนาะอืม
เอาเบิ่งชัดๆบ่แม่นเพิ่นยังเขียนให้บ่ชัดบ่พี่น้องคือให้เห็นหลายโตแท้
อืม ปึกหนาเด้อลูกหลานปึกลูกหลานหนาเด้อ
ขออนุญาตเด้อปู่
วันแล้วนี่ก็บ่ได้เด้อ
ลูก ลูกหลานมาบ่ได้มาล่วงมาเกิดมาขอโชคลาภมาฝากแฟนคลับ
ปู่เอ้ย อืม
ให้ขึ้นเห็นอีกดูคันว่าตัวเก่า
แฟนช่องเทื่อเป็นโชคเป็นลาภสิได้มาเฮ็ดบุญ ร่วมกันเด้อปู่เอ๋ยเอิ้นปู่บ่ค่ะ
ขึ้น แม่น
มันปูนะ
อะไรเอ้ย
อืม
งวดที่แล้วปู่ก็ให้แล้วลูกหลานบ่ได้มาท้ายงวดนี้ขออนุญาตมาท้ายทำเด้อให้เป็นตัวเลข
นี่ นี้ ถึงนี้ถึงนี้
อืม
โชคลาภตัวใดค่ะ
ได้เห็น เห็นคักแล้วบ่
เห็นตัวใด
ชัดแล้ว
ตัวใด
ชัดแล้วบ่
เจ้าหันเห็นตัวใด
เห็นตัวเดียวกันแล้วครับ
อืม ตัวเดียวกันนั่นแหละเนาะ
ค่ะเอาคุณป้าสรุปตัวเลขนะเห็นตัวใดคะคุณป้าคะ
หกนี่เฮ็ดมองกองดู นี่หก เก้าสาม ล่างนี่เจ็ด
หกเก้าสามเหรอ
อืม
ใช้เก่าคุณป้า
นี่นะนี่นะนี่นี่นี่
โอ้คุณป้าเห็นเป็นสามตัวนี่คือ
อืม
ไหนเลย
หกเก้าสามบ่
จ้า นี่ หกใช่ไหมนี่นี่เด็เด็เนี่ยอันนี้ก็สิมันเก้านี่ก็สามนี่สามนี่ซัดนี่
หก ค่ะ อ๋อ
งวดแล้วนี่ก็ซัดจังซี่ล่ะเพิ่นให้เลขสามแล้วเพิ่นเขียนงามคืออย่างนี้ตัว เพิ่นเขียนงามงาม
อ๋อ อันนี้ก็ถือว่างามบ่คุณป้า
อืมงาม
มานี่ให้สัตว์เลยเนาะ
งาม อืมชัดเลย
งวดที่แล้วนี่ชัดบ่ค่ะ
งวดแล้วนี่ก็ซัดจังซี่ล่ะเพิ่นหัก
เอางวดที่แล้วคนให้ตัวใดก็ได้ป้า
เพิ่นหักคนมาหลายเพิ่นให้หลายโอ้ยงวดแล้วนี่เพิ่นให้ฮอดสามตัวพุ่น
อืมศูนย์ห้าสามทีแรก
เอาบ่
สามศูนย์
ค่ะ
ศูนย์สาม
สแตนเห็นเป็นห้าเลขสุดท้ายน่ะค่อยเห็นเป็นแปด
อืม
เอาบ่
เออสามศูนย์แปดค่อยเห็นนั่นน่ะ
โอ้คุณป้าเห็นสามศูนย์แปดเลยนะ
อืม
สาธุค่ะท่านผู้ชมนะคะ อันนี้ตามตัวเลขโชคลาภนะคะ ที่คุณป้าพามาถือว่าแอดมินกับแฟนคลับที่มีดวงมีโชคนำกันวันนี้บ่จริงๆบ่ได้นัดคุณป้าได้พอดีมาซื้อของแอดมินเพิ่นก็เลยถามว่าที่มีไผมาเอาเลขอยู่บ่เพราะว่าเฮาก็อยากทำบุญอยู่วัดเฮาเนาะป้าเนาะ เธอท่านผู้ชมเข้ามาเห็นเป็นตัวเลขโชคลาภเธอโชค
เป็นสามอีกอยู่ดอกสัก
เอออยาก
ดีสิได้ทำบุญร่วมกันเนาะ
เออว่าสิเฮ็ด
อืม
นี่แล้วลุลุงนี่
เช่นหลังคาให้เพิ่นบ่ค่ะ
แม่น
ที่เฮ็ดให้เบิดส่วนสุอย่างพุ่นแหละคันแม่นถืองวดแล้วนี่พากันปึกกันหนา
อืม ป้าดสามตัว
ปึกหนาอีหลี
อืม
คุณป้าเห็นสามศูนย์แปด
อืม
สามตัวเลยเด้อเนาะ
หักไปเล่นอันหนึ่งเจ็ดหกเห็นสุดท้าย
โอ้ยสามศูนย์แปดอืม
อื
อยู่นี่ ก็เลย
ม
บ่แม่นงวดแล้วนี่
ค่ะ
มันรูปหลายคน ร
จักงวดแล้วค่ะคุณป้า
ูปไปเบิดไปเบิดไปเบิดเบิดโอ้ยหากงวดที่สองเลยนี่งวดที่สอง
งวดแรกก็ให้สามตัวเลยแม่นบ่
อืม นะ
ค่ะท่านผู้ชม
เบิ่งดูนี่อืมมาเบิ่ง
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดบรรพตสันติ
รถยังป่ะ
โอ้แล้วว่ามันสาม
วันนะคะท่านผู้ชมนะคะ โอ้ขออนุญาต
ก้มเบิ่งคักๆหน่อยแม่นสาม
ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้ออะ
สามสาม
เอาเบิ้งซอยเดี๋ยวบานนี่สิท้าย
เบิ่งเบิ่งดูสิ
ป้าแตนนี่เบิ้งในกล่องนี่ไหม
เออนี่
เดี๋ยว
นั่นนะเห็นบ่หกนะหกสามสามเนาะคนนั้นสันเนาะ
คุณป้าเบิ้งกระดู
อันเก่ามันบ่ชัดเนาะ
คุณป้าเบิ้งกระดูไทยคุณป้าเห็นเป็นสามตัว
อืม นั่นแหละ
โอ้เลขเจ็ดนี่ก็สัตว์เนาะป้าเนาะ
อืมอืม
หกเคียงสัตว์เลยของละ
อื
หกแห่งสัตว์
ม
สามตัวอ้างคางกับสัตว์
อืม คันบ่เก้าก็สามได้ตัวนี้นะ
หก เจ็ดสามบ่
อ๋อถ้าพวกเก้ากับสามมันบ่ค่ะ
อืม อืมอืมนั่นแหละนั่นแหละเห็นบ่ชัด
อันนี้บ่เลขหกคุณป้าตรงเดียวอยู่บ่ใจ
อืมอืมอืม
อันนี้เลขเจ็ดบ่
อืม
อันนี้เลขสามบ่
อันนี้เลขสาม อืมสามอันนี้ก็สามนะ
โอ้
เด้เด้สามเด้
แต่ว่าอันที่คุณป้าว่ายังสงสัยอันสามโมงกลางกับเก้านี่บ่
อืมอืมอืมนั่นแหละ
อืมอาจจะเป็นหกสามเก้าหรือว่าหก
หกสามสาม
เก้าสาม ฮะ
หกสามสามก็ได้
หกสาม
หกเก้าหกเก้าสามก็ได้
หกเก้าสามหรือหกสามสาม
อืม
อันตัวนี้เด้ที่ว่ามีเจ็ดเนี่ยเป็นเลขอย่างเลขบนหรือล่างมาเนี่ย
เจ็ดมันก็สิล่างเอาละ
คู่ได้บ้านี่ปะ
ถ้าจับใส่กันเอาเลย จับใส่กันเอาเลย
อ๋อ
อืมจับใส่เอาเลย
ค่ะจับใส่กันเอานี่อาจอันจับใส่ทั้งถึงนี่บ่ค่ะ
อืม จ้ะ
อาจจะเป็นอีหยังป่ะเจ็ดหกบ่
อืม มันจะเป็น
เจ็ดหกเจ็ดสามเจ็ดเก้าไปสิบ่
อืม อืม อืม
ขออนุญาตเด้อ
อืมเนาะ
ขออนุญาตใส่ไฟจักหน่อย
โอ้แห้งสัตว์บัดนี้แน่ใช้ไฟแห้งสัตว์ถึงบ่นั่นน่ะ
ขออนุญาตเด้อปู
มาเบิ่งมาเบิ่งสาวแตน
อ่าขออนุญาตเอาอันเดียวพอมันแจ้งเกิน
ไฟมันแห้งสัตว์พุ่นน่ะ
เอาอันเดียวก็ได้มันจังสิ
เจ้าเห็นบ่ไฟ
โอ้ย
พอดีเห็นตัวเลข
มันแห้งสัตว์
เลขหกคักเลย
อืม
เห็นชัดบ่ เอาสาธุเด้อปู่ขอเพิ่นแน่ป้าถ้าเจ้าเห็นสามโต
อืม ขอแล้วขอแล้วขอเพิ่นคักแล้ว
อย่าตื่นอย่าทวงลูกหลานเด้อขออนุญาตถ่ายทำเป็นครั้งแรก
อืม
บ่เห็นทางถึง
ฮะ
บ่เห็น
นั่นนี่นั่นไปเห็นสัตว์บ่ซั่นนั่นน่ะคุณแฮงสัตว์อยู่พี่ก็ได้
เลขหกนี่ชัดเนาะป้าเนาะ
อืม
มันก็นั้น
อันนี้แม่นเลขอยู่บ่ป้าเฮ้ยจะได้
ตัวลายแล้วแต่เขาสิเห็นหมอง
อยู่ทางใต้พุ่นนะแล้วแต่สิเห็นแล้วแต่สิเป็น
บ่
นี่ก็เป็นหนึ่งบ่นี่
เป็นเจ็ดแปดได้อเนาะ
ฮะ
เป็น
เป็นเจ็ด
จัก
ตัวตัว
แปด
แล้ว
ส่วนนี้
บ่คันเป็นน้อยๆนี่เป็นเจ็ดแปดนี่นี่เนาะ
ไอ้ป้า ป้าว่าเราเห็นเลขเจ็ดอยู่ล่างก็เลยหาคู่มาให้เนี่ย
พี่นะพี่นะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นเจ็ด
เจ็ด
โอ้ยเนี่ย
แปดได้นี่เนาะ
หกเก้าสาม
โอ้อันนี้บ่ป้าอันนี้บ่
อืม
เจ็ดทางหน้าอันนี้บ่
เจ็ดนี่นะอืมเออนั่นเลยจะเป็นแปดได้ตัวนี้เห็นบ่เจ้าว่า
ค่ะ
อืมเจ็ดเนี่ยเอาเจ็ดนั่นเรามาใส่นี่มันเป็นเจ็ดแปด
อืมสาธุเด้อปู่ลูกหลานบ่ได้มาล่วงมาเกินเด้
สามเห็นข้างลงป่า
อืม
อนะคะ
สามก็คักพุ่นน่ะ
ไป
ปิดเทียนก็ได้ค่ะท่านผู้
เบิ่งนี่
อ้
ชม
นั่นนี่คักสา
าว
สาธุสาธุเด้อปู่ลูกหลานขออนุญาต
ได้
ธุสาธุเด้
นะคะ
มาลบ
ขอให้
อไปเข้าฝัน
มาดูเด้อ
แฟน
อีเด้
ผู้
ออยากได้หนังลูกหลานก็สิเฮ็ดนำเบิดสุอันสุอย่างคันถือก็ได้
ให้ถึก เลขเด้ บางอย่างนะบ่ถึกลูกปึกลูกหนาได้ศูนย์สามห้าอยู่ของซื้อบ่เป็นปู่เอ้ย
เอาบอกเพิ่นแหน่ถ้าเกิดว่าถูกนี่เฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮ็ดอันนำเพิ่น
ให้เห็นให้เห็น เฮ็ดโค้งเนี่ยนะคือกันเฮ็ด
บ่โอ้คันถูกหลายเนาะ
อืมคันถือกหลายก็ได้เฮ็ดโค้งแล้วคันถือกน้อยๆก็
แม่น เฮ็ด
ซื้อชุดไทยซื้อหยังมาให้ซะก่อน
อืม
ถูกน้อยก็เฮ็ดตามกำลังเนาะค่ะเนาะ
ซื้อพระอืมตามกำลังศรัทธานี่แหละ
คันถูกหลายก็อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้เบิดแล้วคันเงินมันหลายเนาะค่ะเนาะ
คันถือกหลายๆก็เฮ็ดอืม อืม
จัก
เห็นเห็นคักเลย
อันชื่ออันปู่เพิ่นว่าจั่งใดเนาะ
จักจักปู่ว่าจะได้
ตัวใดละคุณป้าตัวใดที่มาทำบุญนะครับป้าเห็นตัวใดก็ครับ
เห็นไหม
โอ้ตั้งแต่งวดแล้วบอกเรื่องงวดนี้
งวดนี้ครับที่เห็นตอนนี้ครับ
งวดนี้แหละเห็นตอนนี้นี่แหละหกเด้
มันเป็นเก่า
คุณป้าเพิ่นเห็นชัดชัด
อืม หกเก้าสาม
หกเก้าสามนะครับเนาะ
เออ
ลองมาส่องทางหลังก็ดูทางนอกก็ดูเห็น
หกเก้าสามเห็นสามโตวเนี่ยมั้งครับ
จ้า
อืม
เอาไว้นี่อยู่บ่ปาเทียนหึเทียนเอาไว้อยู่
ค่ะท่านผู้ชมนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะอยู่ที่วัดบรรพตสันติวันนะคะเป็นวัดอยู่บ้านของแอดเจ๊ตังค์คนภูไทนะคะท่านผู้ชมสำหรับมื้อนี้นะคะแอดมินเดินทางกับคุณแม่นะคะนายกนะคะเดินทางมาเพื่อขอตัวเลขโชคลาภงวดที่ผ่านมาคุณแม่เพิ่นเห็นสามศูนย์แปดเข้าตรงๆนะคะอีกคนเห็นเป็นศูนย์สามห้านะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดนี้นะคะคุณแม่เพิ่นเห็นหกเก้าสามนะคะถ้าเบิ่งอีกอย่างหนึ่งอาจจะเป็นหกสามเก้าหรือว่าหกสามสามก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมกะเขามาส่องนำกันเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ในช่องของแอดเจ๊ตังค์คนภูไท กะส่องไปนำกันนะคะท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมเห็นคือคุณป้ากับแอดเจ๊ตังบอนะคะ ผู้ใดเห็นเป็นตัวใดก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะท่านผู้ชมนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใด แลกเปลี่ยนตัวเลขโชคลาภได้นะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาทักทายกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดเจ๊ตังขอขอบคุณทุกท่านที่เขามาติดตามรับชมถ้าเกิดโชคดีมีโชคลาภ ก็จะได้รวมทำบุญนำกันนะคะ สุดท้ายแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะใครยังบ่กดติดตามฝากกดติดตามให้นำในเด้อค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
มาบัดนี้ขอขอบคุณทุกทุกท่านที่มาผ่านได้งานบุญ เจ๊ตังคนผู้ไทยได้มาหนุนได้บอกบุญน้อลุงปาม บัดนี้ก่อนสิขออำลา เจ๊ตังคนสวยคนผู้ไทยนี่ขออวยพรให้แฟนทั้งหลายได้หูปองให้เจ้าสุขเสถียรสมพร คือเจ๊ตังผู้ต่อบุญเอาบุญ เพิ่ม แม่หมูเฮาเด้อน้อยาย โอ้ยละเด้อ ละเด้อ
หัวหน้าพาไปพุ่นหรือพี่น้อง